ชีวิตที่อิสระเป็นชีวิตที่ไม่ต้อง คอยอาลัยกับชีวิต ชีวิตคนเราที่ว่าไม่ค่อยอิสระเพราะว่ามัวแต่อาลัยกับชีวิต เมื่อคนเราอาลัยกับชีวิตมากนักนะก็มีความคิดนึกอยู่ตลอดเวลา มีความกลัวความกังวลอยู่ตลอด เพราะว่าชีวิตคนเรานั้น มันเกี่ยวเนื่องแต่เรื่องของชีวิต ชีวิตจะ อยู่ยังไง ชีวิตจะกินยังไง ชีวิตจะหาจะใช้จะจ่ายอย่างไร คือห่วงแต่ชีวิตตัวเองและคนอื่น จนลืมว่าที่แท้จริงๆแล้ว เราต้องการอะไร เพราะว่าคนเรานั้นจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการอยากได้อะไรมากมาย มันเป็นเพียงความคิดนึกกลัวไปเองของชีวิต ถ้าหากเราปราศจากชีวิตแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่นี่เมื่อเรามีชีวิต ถ้าเราไม่รู้เท่าทันชีวิตที่เหลืออยู่ เราก็จะกลัวกังวลและวิตก เมื่อเรากลัวกังวลวิตกมากนะชีวิตก็มีปัญหามาก มีอุปสรรคมาก มีความเครียดมาก มีความกดดันมาก ยามใดที่เราทำชีวิตให้เย็น นะใช้ชีวิตให้น้อยลง นะอย่าห่วงเรื่องความเป็นอยู่ อย่าห่วงเรื่องความเป็นไปของชีวิต หรือความเป็นมาของชีวิต อดีตก็ผ่านมาแล้ว ปัจจุบันก็ยังอยู่ไม่มั่นคง อนาคตก็ยังไม่คาดหวังอะไรได้ แต่คนเรามักคิดเสมอว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีหวัง มีความฝัน แต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตนี้ ไม่มีอะไรน่าฝันนะ หรือว่าน่า สนใจมากนัก มันมีแต่เรื่องราว ของ เรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องหาเรื่องจ่ายเรื่องใช้ แต่คนเราก็หมกมุ่นกับสิ่งเหล่านี้จนลืมว่าจริงๆตัวเองต้องการอะไร ไม่ใช่แค่ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่ง หรือว่าคนรักคนหนึ่งหรือว่าลูกคนหนึ่งคนหนึ่งคนใด แต่คนเราต้องการชีวิตจริงๆคือชีวิตที่สงบนะ เพราะคนเราช่วงหนึ่งของชีวิตเริ่มคิดนึกสนุกสนานอยากมีครอบครัวอยากมีลูกมีหลาน แต่พอสุดท้ายแล้วมันเป็นห่วงเป็นภาระเป็นกังวล ให้ห่วงชีวิตให้ห่วง เมื่อมีหลายห่วงคนเราก็มีกังวลมากเครียดมากวิตกมากและทุกข์มาก ฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องอะไรกับชีวิตทุกๆคน จะทำให้สงบชีวิต ชีวิตจะได้สงบ ชีวิตจะได้ ไม่กังวลนะ จะไม่กังวลเรื่องชีวิต ชีวิตจะได้เยือกเย็น จะได้ไม่มีชีวิตที่เร่าร้อน ฉันก็เลยไม่ต้องอะไรอะไรกับชีวิต จนเป็นเหตุให้เกิดแต่เรื่องเกิดแต่ปัญหา ถ้าหากเรามัวแต่อะไรกับชีวิตนะผู้ชายก็จะสร้างปัญหาให้คนรอบข้างนะผู้หญิงก็จะสร้างแต่เหตุให้คนรอบข้าง เรายิ่งกลัวคนอื่นก็กลัวเรากังวลคนอื่นกังวลแต่ถ้าเราผ่อนคลายคนอื่นก็ผ่อนคลายฉะนั้นให้มีชีวิตที่ผ่อนคลายหายกลัวหายกังวลหายวิตก อยู่อย่างสงบ อยู่อย่างเยือกเย็น ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความเร่าร้อน เพราะชีวิตที่เร่าร้อนเป็นชีวิตที่ ไม่ดีนะการมีชีวิตที่ดีคือการชีวิตที่มีชีวิตที่สงบเย็น อยู่เย็นเป็นสุข คนเราไม่ได้ห่วงอะไรมากนะมันห่วงแต่เรื่องชีวิตนี่แหละ ฉัน จริงๆชีวิตเราต้องการอะไรก็ถามตัวเองและบอกตัวเองว่า เราต้องการอะไรกันแน่จริงๆแล้ว คงไม่มีใครคิดว่าตัวเองเกิดมาต้องการความรู้ต้องการเงินงานความรักสุขภาพการเดินทางการชีวิตและความสำเร็จอย่างเดียว แต่มีอีกอย่างหนึ่งคือความจริงที่ทุกคนต้องการ คนเราเมื่อรู้ความจริงของชีวิตแล้วจะสบายใจ ความจริงของชีวิตก็คือไม่มีอะไร ไม่มีอย่างที่เราคิดไม่มีอย่างที่เรารู้สึก ไม่มีอย่างที่เรานึกไป อย่างที่เราเข้าใจอย่างที่เราเชื่อหรือเราต้องการ ชีวิตจริงๆมันมีคำตอบง่ายๆว่าไม่มีอะไรแค่นี้เองคือชีวิตฉันจะห่วงอะไรอะไรกับสิ่งที่ว่าไม่มี กับคำว่าไม่มีก็เลยไม่ต้องคิดอะไรอยู่ให้สบายอยู่ให้ผ่อนคลายใช้ชีวิตให้เป็น มีชีวิตเป็นขึ้นมาแล้วก็ให้ปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางได้ชีวิตเราก็จะผ่อนคลาย ไม่ต้องกังวลกลัวห่วงชีวิต ที่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรากับใครไม่ต้องห่วง เพราะห่วงไปมันก็เกิด อะไรจะเกิดก็เกิดนั่นเองฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้อง ใช้ชีวิตที่ใจผ่อนคลายดีๆกันทุกคนนะสุขขังเสติ